คุณผู้ชมคะงานกู้ภัยถือเป็นภารกิจที่สำคัญที่จะต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ ยิ่งเป็นเหตุอาคารถล่มไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตามภายใน 72 ชั่วโมงแรก คือช่วงเวลาทองที่จะช่วยชีวิตนะคะ อย่างแผ่นดินไหวในตุรกีและซีเรียเนี่ยมีอาคารพังถล่มหลายพันแห่งด้วยกันนะคะ คุณ Saolak 72 ชั่วโมงนี้จะต้องทำอย่างไรคะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่ 72 ชั่วโมงแรกเนี่ยสำคัญที่สุดก็เพราะว่ายิ่งผู้ที่ติดอยู่ใต้อาคารเนี่ยนะคะติดอยู่นานแค่ไหนเนี่ยโอกาสที่จะเสียชีวิตนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและยิ่งถ้ามีปัจจัยเสี่ยงอื่นเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นอากาศหนาวจัดหรือ after shock ชั่วโมงทองที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ถึง 72 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะมีการทำสถิติยืนยันแล้วนะคะว่าเรื่องของเวลานั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะผู้รอดชีวิตจากอาคารถล่มเกือบทั้งหมดนะคะได้รับการช่วยเหลือในช่วง 72 ชั่วโมงแรกค่ะ ประเด็นนี้นะคะมีการศึกษาข้อมูลจากมหาวิทยาลัย Nottingham Trent ในอังกฤษค่ะเขาได้รวบรวมสถิติการค้นหาและการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารและพบว่ายิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่โอกาสที่คนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารจะรอดชีวิตจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะใน 24 ชั่วโมงแรกค่ะโอกาสที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารแล้วรอดชีวิตเนี่ยมีสูงถึง74%ดังนั้นนะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยจะต้องทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ค่ะแม้ว่าในตอนนั้นนะคะ 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยหน่วยกู้ภัยอาจจะยังมาไม่ถึงค่ะแต่คนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์ทุกอย่างที่มีต่อให้ใช้มือเปล่าในการรื้อซากอาคารก็ต้องทำนะคะเพื่อช่วยชีวิตให้ได้มากที่สุดและหากผ่านไป 72 ชั่วโมงโอกาสรอดชีวิตจะลดลงเหลือ22%และถ้าผ่านไป 120 ชั่วโมงหรือ 5 วันโอกาสรอดชีวิตเหลือแค่6%เท่านั้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะมากกว่า90%ของผู้รอดชีวิตจากอาคารถล่ม ได้รับการช่วยเหลือในช่วง 74 ชั่วโมงหลังขออภัยค่ะในช่วง 72 ชั่วโมงหลังเกิดเหตุแต่ว่าโอกาสทองในการช่วยเหลือเนี่ยอาจจะไม่ถึง 72 ชั่วโมงนะคะหากว่ามีปัจจัยอื่นๆอย่างในตุรกีและซีเรียตอนนี้ที่เจออยู่ปัญหาก็คือสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารมีโอกาสสูงที่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหารรวมถึงภาวะที่ร่างกายนั้นมีอุณหภูมิต่ำเกินไป และสิ่งที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือจะต้องค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารให้เจอโดยเร็วที่สุดต้องรู้ว่าติดอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ อย่างในกรณีเหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้มีอาคารถล่มลงมาหลายพันหลังเลยนะคะหน่วยกู้ภัยเนี่ยจะต้องประเมินสถานการณ์ก่อนว่าจุดไหนที่มีโอกาสพบผู้รอดชีวิตมากที่สุด วิธีประเมินค่ะเขาจะดูจากสภาพอาคารถ้าหากว่าเป็นอาคารที่พังถล่มแบบทรุดลงมาทั้งหลังเลยนะคะเสาค้ำยันก็ไม่เหลือแบบนี้โอกาสพบผู้รอดชีวิตน้อยมากแต่ถ้าอาคารไหนนะคะโครงสร้างบางส่วนยังอยู่ยังค้ำยันได้อยู่ยังพอมีช่องว่างในตัวอาคารนั่นหมายความว่ามีโอกาสสูงค่ะที่คนที่ติดอยู่ในอาคารยังคงมีชีวิตอยู่ แต่แค่นี้ยังไม่พอค่ะหน่วยกู้ภัยเนี่ยยังต้องประเมินความเสี่ยงว่ามีโอกาสที่จะเกิดเหตุอื่นๆตามมาที่จะทำให้อาคารพังถล่มลงมาอีกหรือไม่อย่างเช่น มี after shock ไหม มีโอกาสที่จะเกิดแก๊สรั่วหรือว่าไฟไหม้ในระหว่างการช่วยเหลือหรือไม่ทั้งหมดนี้เป็นปัจจัยที่หน่วยกู้ภัยต้องประเมินค่ะเพื่อวางแผนการทำงานให้ปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าหน่วยกู้ภัยเองก็ต้องดูแลความปลอดภัยรักษาชีวิตของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ในขณะที่อุปกรณ์การค้นหาก็สำคัญถ้าหากว่าคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารยังพอมีแรงค่ะก็ยังสามารถส่งเสียงส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้อย่างเช่นอาจจะตะโกนดังๆหรือเคาะอุปกรณ์ให้เกิดเสียงดังเพื่อให้หน่วยกู้ภัยรู้พิกัดแต่ถ้าอยู่ในสภาพที่พูดไม่ไหวไม่มีแรงหน่วยกู้ภัยเขาจะมีตัวช่วยนะคะ อุปกรณ์ตัวช่วยนั้นก็ยกตัวอย่างเช่นเป็นเครื่องวัดเสียงอัลตราโซนิกค่ะเขาบอกว่าวัดได้แม้กระทั่งเสียงลมหายใจแบบรวยรินนะคะมีเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของมนุษย์นะคะมีเครื่องวัดความร้อนกล้องไฟเบอร์ออปติกขนาดเล็กที่ใช้สำรวจหาคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารรวมถึงสุนัขดมกลิ่นค่ะที่เราก็มักจะเห็นทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติแล้วก็ต้องการค้นหาผู้รอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นเหตุอาคารถล่มหิมะตกหนักคนจมน้ำซึ่งสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจะสามารถทำภารกิจเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ความน่าทึ่งของสุนัขดมกลิ่นก็คือประสิทธิภาพในการค้นหาของพวกมันนะคะเทียบเท่ากับมนุษย์50คนค่ะ และสุนัขเนี่ยจะได้กลิ่นในรัศมีถึง500เมตรนอกจากนี้พวกมันก็ยังมีความคล่องตัวสูงปีนเขาได้ลุยหิมะได้ บางตัวนั้นว่ายน้ำได้เก่งอีกต่างหากค่ะ เรียกว่าสุนัขมีพรสวรรค์เรื่องการค้นหามาตั้งแต่เกิดนะคะเนื่องจากว่าเซลล์ประสาทรับกลิ่นของสุนัขนั้นมีมากถึง220ล้านเซลล์ในขณะที่มนุษย์มีเพียง60ล้านเซลล์เท่านั้นค่ะแต่ว่าจุดด้อยในการฝึกสุนัขดมกลิ่นก็มีนะคะนั่นคือ หน่วยกู้ภัยเนี่ยเขาจะต้องเลือกสุนัขที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเท่านั้น การฝึกนั้นใช้งบประมาณสูงมากนะคะแล้วก็สุนัขแต่ละตัวเนี่ยจะต้องผ่านการฝึกประมาณ 1,000 ชั่วโมงค่ะกว่าที่จะลงพื้นที่ปฏิบัติงานได้จริงๆนะคะและนี่ก็คือภาพรวมของภารกิจค้นหาและกู้ภัย แม้ว่าตอนนี้แผ่นดินไหวผ่านไปนานประมาณ100ชั่วโมงแล้วนะคะแต่ว่าโอกาสในการพบผู้รอดชีวิตก็ยังคงมีอยู่ค่ะคุณพรวดีคุณจิรชาตายกตัวอย่าง12ปีก่อนเกิดแผ่นดินไหวที่เฮติ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะมีคนพบคนที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารนาน27วันรอดชีวิตก็ยังเจอมาแล้วตอนนี้ก็ภาวนานะคะขอให้พบผู้รอดชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ